ยามนี้เธอนอนหัวใจร้าวร้อนหรือเปล่า โทคงทั้งซึมทั้งเศร้าเฝ้าตรงมิเบาสวงอยู่ เมื่อเธอฝากใจฉันมีเยื่อใย เอ็นดูแต่วางท่าเฉยเพียงครู่ รังรอเพื่อดูใจกัน เธอร้อนอารมณ์พะวงลงตรงเสียก่อนแม้ชายนะชายแสนงอนเข้าใจยิ่งร้อนหรือนั้น ผู้ชายอะไรน้อยใจก็เมินไปพลัน ไม่รอให้หญิงจำนันหญิงจึงอาจอันตันใจ จึงฝากลมพาพัดใจฉันมาซ่อนไว้ใต้หมอน เมื่อเธอซบหน้าแนบนอน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ1 2 3 4 5ฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามร้านขายเครื่องเสียงลุงโลดนะครับตอนนี้เป็นการทดสอบระบบเสียงนะครับ เกี่ยวกับรถแห่โฆษณานะครับแล้วก็รถแห่สินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นขายขวดน้ำปลากุ้งหอยนะครับ ตามหมู่บ้านนะครับ ตามสถานที่ต่างๆนะฮะก็ในชุดประหยัดนะครับก็เราจะเสนอปากฮอนทั้งสองปากให้ท่านเลือกนะขณะนี้ต่อทั้งสองปากเลยนะครับว่า ท่านสะดวกรับปากไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบมีลาย150วัตต์นะครับปรับนะครับ70วัตต์16โอห์มแล้วก็100โอห์มนะครับส่วนตัวเนี้ย100วัตต์นะครับ ราคาจะไม่แพงนะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้เลยนะครับ จุดเด่นเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Horn MKC Switching นะครับบลูทูธได้ USB ได้นะครับปรับ Echo ได้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ1 2 3 4 5นะครับก็สามารถใช้ horn ได้ถึง2ตัว นะครับเสียบ USB บลูทูธได้นะครับแล้วแต่เราเลยข้างหลังจะใช้ทั้งไฟรถนะครับไฟบ้าน ได้ทั้งหมดเลยนะครับอยู่ที่เรานะครับก็ฝากไว้ด้วยกับร้านขายเครื่องเสียงลุงโลดนะจ๊ะนะราคาไม่แพงนะครับ หลักพันนะครับ อยู่ที่เราเลือกเลยนะครับยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีเบอร์โทรให้ด้านล่างนะครับอุปกรณ์ร้านขายเครื่องเสียงทุกอย่างนะครับ นะฮะตู้ลำโพงไฟแสงสีเสียงเรามีให้ท่านนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ